สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้เขาก็อยู่ที่เฮือนแจกเนาะวันนี้มาซอยงานพะเนาะ ตอนนี้จุเพิ่นกำลังล้างผัก สาวบิวแล้วก็สาวพร
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สาวปอสาวปอคนงาม <laughs> อยากรู้ว่าจะใช่อยากรู้ เด็กเสิร์ฟวะเออ เอามาล้างผักก่อนเนาะเดี๋ยวรอแขกคนมาจะไปเสิร์ฟอาหารเพิ่น อย่าหัวแต่ใส่สุดข้างในสีเหลืองกันแงกแงกมือนะเนาะ
ยังนะ
สุดว่าใส่สุดเหลืองหั่นนะ
เป้าโตนั่นมือนั่นนั่น แล้วแต่เฮาเองยังบ่เห็นเฮาเองค่ะ ตอนลงก็เลยไปเห็นคนนะคะไปตึกใหม่ เองลืม
บ่ได้ป๊อบได้เอ้ยเองนี่กี่นะ
คันมาว่ามายังเกาะก็จะถามเลขปุบโลแลขอเลขแน่ก็สิว่าเลย
บ่พบกันนะเห็นเนาะ ก็ยังหุ่มอยู่นะก็ว่าโอ้ย
อ่า มาแปลกไหม
ว่า มันก็มาขาดกับเล่นช่วยก่อนมันช่วยน้ำหลัง
ตอนนี้เขาก็เด็ดพักแล้วทิบร้อยเนาะ
ที่ลูกให้ก่อน
แขกคนก็มาหลายเลย
อันนั้นเล็กยังว่า ลองมันก่อน เฮ็ดที่เนาะเจ้าบ่คิดเป็นลูกตาดูที่ว่าในไหนดูบัด
พอแล้ว
ลูกใช่ไหม
ทางนั้นเพิ่นกำลังซอยสิ้นหั่นสิ้นอยู่เนาะเฮาสิล้างจานแล้วบัดนี้
ลกเอาไปพุดเอ็กซ์เอากระซามไปให้เจ้า
ไปได้
เอาไม่เฮ้ยเสี่ยว จับโยมเสี่ยวจับเสี่ยวจับ เสี่ยว ฮะ เอาเบิร์ดแล้ว
รู้เลยแล้วมันไม่บ่มีบ่วงไม่ถอยใช่แล้ว
น้ำน้ำ เอาสไลด์มาเอาสไลด์มา
ได้เดี๋ยวเธอ
สไลด์ไปเอามาเสี่ยว
ใช่ใช่
คนแรกเธอคนเสี่ยว
อันเดียวฮะ
จากแล้ว เอาสไลด์มา
เอามาให้แน่สไลด์ฮะ
ใส่ติดใส่ต่อได้ค่ะฮะ
เอามานี่เชียว เอามากินเถอะห่วยแต่ว่าพอไอ้นั่นเลยเรา
ใคร
ว่าพอนั่นนี่เอาว่าเถอะเถอะเดี๋ยวจะเอาว่ากับไอ้ตูน กินไปเถอะเอาว่าอะไรกัน นี่อะไรบ้าง ขวดเดียวต้องลำ
เพิ่นกำลังหั่นชิ้นหั่นเนื้อกันอยู่เนาะเขาก็สิทำกันละ
ไปช่วยไปเอาอยู่เอา
อืมที่นี่อยู่พี่ที่อยู่พี่พี่
ทั้งซอยทั้งกินผ้ากัน
อีนะไปเอาอยู่
นี่นี่ เวลานี่ได้
ใส่ราคาดีจัดเต็มรถบ่
ก็เยอะนะบ้านฮะ เสนอเด้อ
เสนอเสนอรถ
ระวังทัวคนใส่แว่นดำเด้อ ไว้ได้ ขอเงินพ่อ คักคักคักเราเรา
เฮ็ดได้จังว่าจังซ้ำ มันบ่มีกระซ้ำน้อยเนาะ
คนก็มาหลายๆเนาะเริ่มย่อเข่าย่อย่อเข่าแล้วเป็นบางส่วนแล้วเนาะพี่น้องผู้ใดในซอยก็สิเก็บกระดูกเก็บกระเดี่ยวเนาะเก็บกระดูกขึ้นมาเฮ็ดบุญคล้ายๆเฮ็ดบุญร้อยวันนั่นแหละเนาะ
ขายพ่อกินเหล้าพ่อ
หลายแท้ๆไร
น้อยเดียวนี่อ่าช่วยอ่ะ
เจ้ไปเนี่ยฮะ
ให้แล้ว
ให้เจ้แน่นี่เจ้นี่
ยินหลายเด้อจะยินหลายเด้อบ่แม่นจะยินหลายเด้อจะนำ
พอนี้พอนี้
ให้
เออ
กินแทน
อะไรเอาเอา
โอ้กินแต่ใจง่ายจกออกยกเงิน
ล้างถ้วยก่อนพี่น้อง
ต่างต่างมูลดอกเพิ่นฮะ
สมมติเป็นคนล้างถ้วยเนาะเฮาเป็นคนนี่ อันนั้นน้ำตักน้ำลงไปไล่ถ้วยเพิ่นเนาะตอนนี้กำลังถ่ากะละมังอยู่พี่น้อง ทางนั้นจะเป็นบ่อนซอยซีนซอยหยัง ทางนั้นจะเป็นบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นทางเพิ่นทางผู้มันจะเป็นกินข้าวเนาะซอปิวซอปอม นี่เป็นเฮือนเจ๊
มีแต่คนย่าน
อยู่ใกล้เมียเลย
แขกคนเต็มอยู่เนาะ ผู้เมียนี่หัวยิ้มเยอะยิ้มเยอะอยู่ไหน นั่นเด้ ไม่ใช่ผู้ไปเอากระมัง แบบนี้เนาะพี่น้องไทยบ้านไทยเมืองเขาแบบมีหยังกระโสดกันไปเนาะหาวานกันมาซอยเวียกซอยงานเนาะ มีแต่คนในบ้าน
เอาบ่วงเลยเออบ่เบอร์ไอ้สิจับเอาจะบ่วงมาจานให้ไอ้เสือ
ล้างถ้วยต่อเนื่อง สุกมา สุกมาสุกมา
มาก่อนนะ
เด้อเด้อเด้อ สิเคลื่อนรถจังไหนเด้อ
เคลื่อนไปทางไหน
เตียงครับ
คนที่ย้ายเตียงไปห่มเนาะเพอผ่านมันแดดมันร้อนหลาย
ฮ้อนแล้วสุกก็ไปหลดไปเลยสุกไปเถอะ
ปิ้งซีนปิ้งซีนงัว ต่อเนื่องพี่น้องต่อเนื่องหมดเลยจนบ่ายโมงบ่ายสองโมงพอเราให้เวลาเก็บดุเลยเนาะ
ข้าวเองผู้เดียวนี่นะ
กินโชมดูค่ะ หั่นเนื้อหั่นยัง
มืออยู่เทิงผู้
ป้าเอาไปใส่มันนี่
ก็ตอนนี้นะหนังฉันหยัง
แจ้แจ้วเฮ็ดแจ้วให้ที่รักแน่ คนมาเขาก็ต้องย่อเข่านะพี่น้องย่อเข่าน้องน้ำเดี๋ยวพอไปหาคนมาเนาะ
นิ้วป้อนน้องเด้อต้ม เก็บถูกก็เลยไปแล้ว
เรา นั่งยังสั่น
แล้วตอนนี้ตะพงด้วย นะ อันนี้บ่เขา
บอยเห็ดยังยังว่า
ขอดใส่หัวฉินรถ
โอ้ยมันก็เหี่ยแหละเท้า
อมเข้าไปนะ กลืนเข้าไปในท้อง
เอายางเอานางยางหัดเด้
มีนางอย่าง
ตอนนี้เขาหั่นพักอยู่ ตอนนี้เขากำลังหนึ่งเข่าแล้วไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นหม้อหนึ่งเข่ากันเนาะหม้อดำใหญ่นี่
เออ เล่นไปดิมันเบิดมันได้มาอีก เอาเงินมันเบิดนี่มันแล้วนะเบิด
ลูกหลานแล้ววะเนี่ย ห้อม เป็นตำมะหุงกินส้มอีกเนาะพี่น้อง
ไปหน้าตลกอะไรเด้
เจ๊ปอมบ่
บ่เลยแค่อยู่เพิ่งไปแล้ว
ใส่ถุง
ห่านนวดได้จื้อไว้เด้อหน้ามันนี่เป็นแบบใด เออหน้าอีนั่นนะ เอาเผ็ดนะเฮ้ย เอาเด้อบ่มีเป็นนัวก็ใส่แต่น้ำตาล
เอาจนนั่น เอาจนเข่าแล้วอร่อยลำบากออกตอนออกพูนะ
บ่มีเป็นนัวก็ใส่แต่น้ำตาลเอาก็พอ
นี่เขากำลังจะทำการ ถอดเกล็ดปลานิลเนาะนี่เบิ่งตัวอย่างนะพี่น้องเบิ่งตัวอย่างแม่ครัวทำให้ดูก่อนแล้วเราค่อยทำ ถอดเกล็ดออกแล้วให้เขาเห็นน้ำกระปุ้นเนาะ ปลานิลเนาะน่าจะประมาณหกโล หัวเห็ดไรลบเร็วทั้งนั้นก็ล่างถ้วยต่อเนื่องทั้งนั้นก็ตำมะหุงหนึ่งเข่าเนาะเห็ดอยู่เห็ดกินเตรียมพร้อม เออขึ้นจังสีนะแม่
ที่นั่งก็นั่งกูดึงตั้งก็กันนี่ นายหลังก็มีหลายคนอยู่นะ
สำเร็จบ่
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย คืออะไรเนาะแม่ครัวเนี่ย
ถือไปดีแล้วเนาะ
เออ
เฮ้ยเอาน้ำมาแล้ว ถืออยู่บ่ถือโลสามสี่โตนี่แหละเบิ่งบ่ถือกันนะ เอาไปคั่วแล้วก็ใส่แก้ว
คมปันเพียงได้
เอาหลับ
จะกินได้อยู่บ่
ได้ กินได้
บุงนบีปลาบโลบักใหญ่นะ ลงเพน ลงเพนเนาะพี่น้อง
ลงแล้ว
สีมือคุณแม่บ่นะ
นี่ว่าคุณแม่ กินแต่น้ำในท้องครับ
ไปนะแม่ไผนุ่งสิ้นหะลงวัดลงวัด ย่อกระโตกเข่าเพน
ตื่นห้องโชค
ไปแล้วพี่นาง
ไปแม่ยายแก้ว สวยแหละการแต่งตัวก็ได้เหมาะมาก
แพ้ก็มีเนาะเก็บพร้อม
ไปไปพระข่าวสิบห้าสิบหกค่ะ
แผนกแผนกล่างถ้วย
ฮอน โอ้แดดอะเนาะนอน มันเอา
นั่งเบิ่งเด้อ เพิ่นเป็นแผนกไรเนาะ
ปานยกห้ำ ผู้บ่าวมาล่างถ้วย ผู้บ่าวก็ได้ ปานนี่เขาก็โผล่
ห้องไปลงห้องไปห้องไล่สวยซอยไปลง
ได้ยังบ่ทันแล้วได้นี่
สลงเนาะสลงบรรณาพี่น้อง อันนั้นบ่ต้องว่าเทิงดอกนะคะ
เพิ่นเพิ่นช่วงแล้วเพิ่นจะไปชกเบิ่งอันเขาไปเบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นบ่เห็น เปิดเข้าไปค้นเบิ่งบ่เห็นเจ้าคำจากเบิ่ง
ใส่สุดสีเหลืองๆซะเนาะนิบในซาจังน้อยหนึ่งบาทเด้อมันหลดแดดแดดแดดอัดปันสายยันเลย
เอาไปค้นบ่เลยละหายเลยติ บ่เห็น ไล่อยู่ตัวใดเอ๊ะคือว่าพอด
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก
เข้าไปเบิ่งในเฟซบ่เห็นเพิ่นว่าว่าคือตัวมีลายแบบบ่ทัน
มีน้ำประปานี่ค่ะก็เลยจวดจวดรถเลย
ไอ้ต้น
<laughs> สบิวเป็นคนจับสายยางให้
ไปทอดยานะไปน้องแต่ว่า
ตอนนี้เขาก็มาเฮือแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังสิเก็บกระดูกเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะหรือกดสั่นกระดิ่งเพื่ออยู่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเด้อ